สวัสดีค่ะ เพิ่งได้รับกล่องพัสดุมา จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ พบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า มาอัดคลิปอันเช็คของ สั่งของมาเขียนว่าระวังแตกนะ แล้วก็ในนี้เขาบอกว่าอะไร ก่อนเปิดกล่องโปรดสำรวจสินค้ากันนะ ว่าเห็นหุง อ่านมาจากไหน ก่อนเปิดกล่องก็เลยว่าจะมาเปิดเพราะว่าให้เปิดนับสินค้าแอดมินเขาบอกว่าให้แพ็ค แอดมินเขาให้อัน นับจำนวนแล้วก็เปิดเพราะว่ามันมีกรณีว่า ของเสียหายแล้วไม่มีหลักฐานนะไหม เป็นแป้งพับนาริตะสามสิบกระปุกนะคะแล้วก็สามสิบตลับแล้วก็มาร์กนาริตะสามสิบปุ๊บแพ็คมายาวอย่างนี้เลยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าสาม ยี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าสามสิบครบสามสิบตลับนะคะ สั่งมาสามสิบชุดที่จริงมากเหลือบักหลายเลยพี่น้อง มากเหลือเยอะมากนู่น มากทั้งนั้นเลย มากเหลือเยอะมาก <laughs> แต่ก็ต้องสั่งมาเพราะว่าอยากได้แป้งเพราะว่ามันเป็นโปรแถมแต่มันหมดโปรไปแล้วก็ต้องขายราคาปกติก็คือกล่องหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาท กล่องหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาท กล่องหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาท แถมแป้งพับมูลค่าสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบบาท ตอนโปรเขาให้ขาย ค่าส่งห้าสิบเนาะ ปกติราคาเต็มหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบผู้ใหญ่บ้านไม่ขายแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีแม่พึ่งเหลือประมาณยี่สิบชุดอันนี้ออเดอร์ค้างเก่ามีคนสั่งแล้วพึ่งมาแบบนี้ใช่ไหมแม่พึ่งขอเปิดทดสอบดูด้วยเพราะว่าต้องเช็คไหมเคอรี่โยนแรงบางทีค่ะเขาแพ็คมาอย่างนี้แม่พึ่งก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้าจะต้องแกะซีลนะคะแกะแบบเนียนๆสวยๆไม่ใช่แกะปืดปาดไปเลย แกะเนียนๆสวยๆแกะเพื่อเช็คคุณภาพสินค้า ว่ามัน โอเคไหม แล้วก็เราจะไม่แตะต้อง เนื้อแป้งนะคะเราจะดูแค่ว่ากระจกแตกไหมแป้งพับอยู่ไหม อันนี้คือเบอร์สองทั้งหมดเลยสามสิบตลับ สามสิบตลับนี้เบอร์สองทั้งหมดเลยเนี่ย เบอร์สองทั้งหมดเลยจ้ะแป้งนาริตะ แป้งนาริตะ นี่เปิดออกมา มันจะเป็นแบบนี้นะคะนะคะตลับหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบบาทแป้งเกรดพรีเมียมเช็คดูเนื้อแป้งปกติโอเคมีพับแถมมาโอเคเรียบร้อยเราก็ปิดแล้วเราก็ เอาใส่เหมือนเดิม ปิดส่งลูกค้า แต่ทีนี้เขามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะแพ็คแยกให้ลูกค้า แพ็คแยกให้ลูกค้า สมมติว่าเขาสั่ง เขาสั่งสอง จะมีคนนึงสั่งสองตลับกับแม่ผึ้ง พร้อมกับสบู่ด้วย พร้อมกับสินค้าอย่างอื่นด้วย แม่ผึ้งก็จะเก็บไว้ให้เขา มีของป้าศรีของพี่แอนนา แล้วก็ของคุณทองอะไรนี่แหละ คุณธนาธรอะไรนี่แหละ จำชื่อไม่ได้เพราะว่าเฟซเป็นชื่อภาษาอังกฤษ นะคะ ก็จะเกิด ต้องเปิดเช็คดูทุกตลับ เพราะว่าถ้าไปรษณีย์พนักงานขนส่งเขาทำเสียหาย เราก็จะได้มี หลักฐานว่าเรา เปิดทุกตลับแล้ว เมื่อเช้านี้มาร์กหน้าด้วย หน้าสดแห้งพี่น้อง หัวโยงแห้ง นอนงีบ งีบไปพักหนึ่งไง งีบไปพักหนึ่ง งีบ พาลูกนอนเว้น <laughs> พาลูกนอนเว้นลูกก็นอนหลับพี่น้อง พอเพียงนอนหลับ พอเพียงนอนหลับค่ะ ที่กินที่นอนที่เที่ยวที่เดียวกันมาดิ ที่กินที่นอนที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกัน <laughs> อิ่วไปใส่ละ ก็คือนั่งอยู่ เขาเรียกอะไรอะลานหน้าบ้านนี่แหละ เดินหน้าหน้าหน้าทีวี เพื่อจะแบบว่าทำงานดูแนะดูหน้าบ้านดูลูกค้า แล้วก็เช็คของไปด้วย ตลับนี้แม่ผึ้งก็จะเปิดสุ่มนะคะ เป็นการสุ่มว่ามัน แตกไหม แตกไหม เมื่อกี้นับแป้งพับครบแล้ว ปั๊บไม่แตกนะคะ ไม่แตก เอาลืมดู ลืมดูว่า แป้งบ่แตกบ่ บ่มีพับให้ลูกค้ายากอีกละ พับมีเรียบร้อย พับเนื้อดี แป้งเนื้อดี เราไม่แตะต้องเนื้อแป้งนะคะ เราก็จะเก็บไว้เหมือนเดิม เก็บไว้เหมือนเดิม แล้วก็แพ็ค ซีลกันกระแทกให้ลูกค้า สองแพ็คนี้นะคะ ไหนอันนี้แกะไป ก็จะแกะเนียนๆแบบนี้เด้อ แกะเนียนๆแบบนี้แหละ นาริตาแบน นาริตาแบน แล้วก็จะแพ็ค bubble แบบนี้ให้ลูกค้า แพ็คแบบนี้ อ่ะ ข้อเทปอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะแพ็คแม่ผึ้งจะนับ เพราะว่าคลิปเขาให้นับไอ้นั่นก่อน คลิปเขาให้นับ คือเราต้องแกะคลิปเนี้ย ทั้งจะเอาลง YouTube แล้วก็ส่งให้แอดมินของผู้ใหญ่บ้านดูด้วย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แบรนด์นาริตะนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ แม่ผึ้งเป็นตัวแทนขายนาริตะแบรนด์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า ขายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกอัน <laughs> ของก็กำลังเป็นกองพะเนินอย่างนี้แหละ เออจักอะไรเป็นอะไรนี่ก็จะ ห่ออย่างนี้ก็ติดสกอตเทป เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนะคะ แม่ผึ้งขอนับอันนี้ก่อน ขอนับนี้ก่อนเพราะว่ากล่องเมื่อกี้ว่ามันครบสามสิบไหมนะ เพราะว่า มันต้องสามสิบกระปุกจ้ะ มันต้องสามสิบกระปุกเด้อ มันต้องสามสิบกระปุก เออลืมไลท์แนวตั้งแนวนอน ไลท์ไปแล้ว ไม่เป็นไร อ้ารุ่นเก่าด้วยนะ สองสองไม่ อันนี้มันเป็นโลโก้ของหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โหห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้มีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ สองสี่หกแปดสิบ สามสิบกระปุกไง สามสิบกระปุก สามสิบกระปุกสิบแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอาละห้าแล้วกัน เรียงให้มันห้าแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสองชั้นจะได้สูงสูง ห้าสิบสิบห้ายี่สิบนะ มันยี่สิบ เพราะเวลาเดี๋ยวเอาไปเก็บเข้าสต็อกปาดอีกสามสิบแต่ว่าแต่ว่า มีคนจองอีกอยู่ สี่กระปุกอย่างน้อยๆก็ขายได้สี่กระปุกเบอร์สองอยู่ แล้วก็มีคนเอาอีกอยู่ เมื่อวานติดธุระไป ไว้บ้านย่านกหกหน่อยหกจักหน่อยเด้อเพราะว่าของยังแพ็คไม่เสร็จจ้ะ สรุปว่าครบไหม จะตั้งเรียงก่อน สรุปว่าครบไหมเดี๋ยวนะอ๋อมันมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ถ้ารุ่นเก่ามันจะสีอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นอันนี้รุ่นใหม่ลงสีดำ ไม่เป็นไร นะคะ แถวละห้าเนาะ ห้าสิบสิบห้าไงสองชั้นก็ สามสิบกระปุกครบ สิบห้า ห้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าไงทีนี้มาเรียงสองชั้นก็ครบสามสิบ กระปุกนะคะครบสามสิบกระปุกจ้า ครบสามสิบกระปุกแล้ว ครบสามสิบกระปุกแล้ว แป้งก็สามสิบตลับ แป้งสามสิบตลับ แป้งสามสิบตลับ มาร์กนาริตะสามสิบกระปุกครบแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่านาริตะแบรนด์แป้งนาริตะแป้งเกรดพรีเมียมนะคะใครอยากได้สนใจสี่ร้อยเก้าสิบบาททักหาได้ในเพจบ้านนาริตะแบรนด์ของแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยค่ะเด้อ โอ้ยหัวฟู <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมไม่เจ็บไม่จนอยู่รอดปลอดโควิดสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อขอบพระคุณค่ะ นาริตะแบน แป้งพับนาริตะ อันนี้อะไรมากนาริตะมาร์กนาริตะอยู่ทางนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ มาร์กนาริตะ แป้งพับนาริตะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบโอนส่งฟรีมีเก็บปลายทางจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บพังทลาย พังทลาย สวัสดีค่ะ ปิดคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย